สวัสดีครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะมีความกลัวในการที่อยากจะทำธุรกิจ เช่นกันครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียนคอร์สหลักสูตรของอาจารย์แจงก็ได้หามามากมายนะครับ แล้วก็ได้ค้นหาตัวเองว่าจะไปเรียนที่ไหน เพราะอย่างที่บอกครับว่าการที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว แล้วก็ตื่นเต้น แต่พอวันนี้ผมได้เข้ามาอยู่บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยผมต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มีความฝัน แล้วก็ความอยากรู้ความตั้งใจที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมขนาดเล็กนะครับ ผมคิดว่าปัญหาหลายๆ อย่างอุปสรรคหลายๆ อย่างหรือคำตอบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับคอร์สนี้มันจะเป็นกุญแจทำให้เพื่อนๆกล้าทำกล้าคิดแล้วก็ สามารถไขอุปสรรคที่จะให้เพื่อนๆไปทำธุรกิจเนี่ยหมดไปอย่างง่ายดายนะครับ สุดท้ายผมก็ขอให้ทุกคนหรือว่ารุ่นต่อไปที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรเนี่ยผมรับประกันเลยว่าคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนและความมั่นใจกลับไปสร้างธุรกิจให้คุณสำเร็จแน่นอนครับต้องขอบคุณ
มาเรียนครับ ผมมีความฝันที่จะทำโรงแรมขนาดเล็ก แล้วผมก็พกความฝันเข้ามาเรียนนะครับ เอาความฝันเข้ามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในห้องเรียนนะครับ แลกเปลี่ยนกับอาจารย์แจง ได้ไอเดียใหม่ๆกลับมาเยอะมากๆครับ จากเพื่อน10ท่าน และเพื่อน10ท่านก็มีไอเดียที่ทำโรงแรม10แบบ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้ไอเดียเพิ่มขึ้นมาอย่างน้อยก็10แบบนะครับ รวมไปถึงความรู้ที่ได้ใน2วันอัดแน่นมากๆครับ เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆจากที่เราเคยอ่านเคยศึกษามานะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลา2วันกับความรู้ที่ได้นะครับ กับค่าคอร์สที่จ่ายไปถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ คุ้มค่าแบบสุดๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสถาบันอื่นด้วยนะครับ หลังจากวันนี้ผมคิดว่าความฝันของผมมันรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงได้แน่ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจ แล้วก็มีไฟที่จะกลับไปสานฝันให้เป็นจริงแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อมอนนะครับที่มาเรียนในคลาสนี้ได้อะไรหลายอย่างมากเลยครับอย่างแรกก็ต้องขอบคุณอาจารย์แจนด้วยนะครับเพราะว่าเราได้เดินออกนอกเส้นทางของตัวเองที่ไม่คิดว่าตัวเองแบบจะมานั่งเรียนตรงนี้ได้ด้วยซ้ำเพราะเราอาจจะเกิดในครอบครัวที่แบบว่าให้เราเดินตามตลอดและไม่ให้เราออกนอกเส้นทางเลยครับแล้วก็เวลาได้มาเรียนแล้วได้มาแบบเสนองานโครงการตั้งแต่เมื่อเช้าอะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่แบบกล้าที่จะเดินออกมาถึงแม้แบบพ่อแม่ก็ยังไม่ได้เห็นแบบเห็นใจกับการที่เราทำโรงแรมในตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีมากเพราะอาจารย์แจเป็นคนที่ให้ความรู้ได้แบบครบมากๆจริงๆอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกประทับใจก็คือเราเลือกที่จะเรียนกับอาจารย์แจนเพราะว่าจริงๆดูมาหลายที่นะครับแต่ว่าจริงๆที่เลือกเรียนกับอาจารย์แจนเนี่ยเพราะว่าอยากทำโรงแรมแบบขนาดเล็กแล้วมีความสุขไปด้วยคือเราไม่คิดว่าโอเคเราครอบครัวเราจะทำธุรกิจอะไรที่มันได้เงินมาเยอะๆๆๆแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าพอมาได้มาเรียนกับอาจารย์แจนมันคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำที่มันออกมาจากใจแล้วมีความสุขจริงๆอ่ะก็เป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าได้ทำอะไรแล้วก็ มีความสุขไปด้วยถึงแม้จะไม่ได้เงินเยอะนะครับแต่ว่าก็ภูมิใจที่ได้ทำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มาร่วมเรียนคอร์สของอาจารย์แจนเนี่ยนะครับก็คิดว่าในธุรกิจที่เรายังไม่เคยเรียนรู้การพบครูเนี่ยนะเป็นเรื่องสำคัญไม่พบครูโอกาสที่เราจะเดินตกข้างทางเยอะแยะมากมายแล้วก็ครูที่ดีก็อย่างครูอย่างอาจารย์แจนนะที่พูดทุกอย่างที่เราอยากจะรู้ บอกทุกอย่างที่เป็นเคล็ดลับหรือ แง่คิดต่างๆที่เราควรจะระมัดระวังในการทำโรงแรมต่างๆไม่ได้เปิดตำรามาสอนเราอย่างเดียว มีหลักการมีประสบการณ์จากบทเรียนจริงๆของอาจารย์แจนมาเล่าสู่ให้เราฟังทุกคนที่เนี่ยนะ ที่มาเรียนผมดู ประสบความสำเร็จทุกคนนี้ก็ต้องยกหน้า เราไม่จำเป็นจะต้องไปกลัวว่าเราทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จขอแต่ให้ได้ทำ แต่ถ้าเรายังไม่ทันทำแล้วเรากลัวก่อน มันก็คือไม่ได้ทำ ทำธุรกิจไม่มีคำว่าขาดทุนนะ แต่ถ้าไม่ทำอันนี้ขาดทุนแน่นอนนะก็ขอบคุณอาจารย์แจนกับพวกเราทุกๆคนนะครับมีเพื่อนที่ดีมีหลายคนมีแชร์ไอเดียดีมากครับขอบคุณครับ
ชื่อพัดนะครับ ได้มาเรียนเนี่ยก็ไปดูหลายที่ แต่ว่าเป็นคอร์สแบบยาวแบบ3 เดือน 4 เดือนแบบเอา diploma ซึ่งเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ พอเรามาเจอหลักสูตรอาจารย์แจงอุ้ย2 วันเอง ตอนแรกก็มีไม่มั่นใจ2 วันมันจะได้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พอมา ได้ <laughs> ได้จริงๆ จากที่เราแบบไม่รู้อะไรเลยความรู้เป็นศูนย์อย่างโรงแรมคือเป็นศูนย์เลยทำให้เรากล้าคิดกล้าฝัน กล้าที่จะทำแล้วเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะทำได้จริงๆ ผมก็ตกสัตวแพทย์ไม่มีความรู้โรงแรมเลย แค่พ่อที่เลี้ยงลูกมาอย่างดี แค่นั้นเองเราแค่ดึงจุดเด่นของเราที่เด่นมากๆขึ้นมา ก็เป็นโรงแรมของคุณได้แล้วครับ